โอ้ย บางทีฉันน่าจะลาออกดีกว่านะ เฮ้ย ยังไงก็ไม่มีใครสนใจฉันหรอก
ตัว
เฮ้ยฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เอ้ย
ผีเฮ้ยเออเจอ
ฮึบ
เฮ้ยบ้าที่สุดเลยเธอนี่จะเป็นฉันตกใจหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนั่นอะไรนะท่านหาช่วยด้วย
ข้ามาแล้ว
เอาไปเด็กซะ
ทำอะไรของเจ้าน่ะรอพ่อตามไม่หรือไงหรือไรแท้
ไม่นะช่วยด้วย นี่เราต้องสู้จริงๆเหรอเนี่ย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจขอให้ยานวิเศษนี้คุ้มครองชีวิต
เราอยู่ข้างหลังฉันไว้นะ
ฉันจะไปตามคนมาให้นะใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย
หนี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 เป็นอย่างเดียวหรือไง
เฮ้ย ฉันไม่ได้เรียกพวกเธอมาซะหน่อย
ไอ้เจ้านี่เดี๋ยวเราตัวเพศที่ว่า เดี๋ยวข้าจัดการเองผู้ลูกกระจอกใส่หัวไปซะผู้ผีปีศาจนะมีแค่ข้าก็พอแล้ว
ยังไม่ใส่หัวอีก
เจ้าพวกวิญญาณอัปลักษณ์ทั้งเก้า
ข้ารู้จักนามมันดี ข้าจะรีบจัดการเอง โดนแผดเผาหน่อยเป็นไง
เนี่ยก็แค่เนี้ย
ฉัน ฉันจะรีบเขียนใบลาออกเลยดีกว่า ท่านหางฉันรู้สึกเหมือนลืมอะไรสำคัญไป
มาถึงยายหนูที่ตอกเกินนั่นนะนะ
เฮ้ยเสร็จสักที เอาตัวผู้ชายมาให้กูพากมากไอ้เหี้ย